နာလာရေနာလာရေတော့ပုတော့ဝဲတီကိုပါလကွိုင်တာကစောဒီဖာကောဒီကိုကတော့ပုတော့ဝဲတီတနာညိုင်ယဟိနေဝဒတာကစောလေနေနာတာကစောတခါအဝဲမေဝဒတာကစောတခါလေအလူပိုထွဲဝဒသူကီနော်ဂီလူတကပါတာခုတာကေထောဘိုစီကိုနော်တာကစောနေယတိလေအာတနေအကမီတကွေလောဝဲဘာဘာသတနာကီအာကေနေနာအဝဲကွေလောဘာခါတော့သူကီလူတာခုတာကေနေနော်တက်ဆော့ခိုင်နေတာဝဲကွေလောဝဒခုတော်လေယိုကလောတေဝဒ K N U ประกาศชัยชนะตีฐานทหารเมียนมาตรงข้ามช่องทางน้ำพุร้อนเมืองกาญแตกกระเจิงเทวดาเลก็สุเลปาพลาทเวดาเลอตุเวอุดอตามมาเนเลปยอตุอพอคุตะคอตว่าลัวตาดออยู่อตวกเวดาช่องทางน้ำพุร้อนกาญจนบุรีเนาะปยอตุเพนี่เนี่ยปูผาตัดดอจี้พลกุยเวดานี่เนาะอืมเอาไว้นี่ตากสอคุตอดอเลตาโกอเมญาเนี่ยเอาไว้กุยขาวดาเลโยอะค <coughs> เทวดา <coughs> เค เอ็น ยู ชักธงขึ้นเสาเนาะกญอตาทุเพลตุมุโดกอตุเลถึทอเวดากญออันนอตยาเลปยอตุกเลอภคุนี่เนาะตากซอดีกวยเราได้เพคุยเย่คิกโทคิชีเย่เพมือฮาลอเยนารีเยชินุยปนิเนี่ยเนาะตากซอกวยเราได้สุเมญาเทวดาลาปุกุยตาดุเกทเวดาอัตตะเนาะแล้วก็ญอตาทุเพลตุมุโดเนาะ เค เอ็น แอล เอ เลตาดอปยอตุเนาะเลตาลอนี่เดทีท่าเลวิมตาเลอเวดาดเวตนอตริตกปะโลลตาดออยู่อัตาลอช่องทางบ้านน้ำพุร้อนหมู่ที่สิบสองตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจอจุลตาดก็เสือกิโลชีเนตาดูนี่เดเกทวดาเลลาเอพรีคิโรคิชิเยลีအခုတတော်နေတဲ့တေဝဒတဒုနေတဲ့စာထောချူထောဝဒပယောတုတိတဖနေတဲ့အဝဲသူဝဲ helicopter ဟဲတော်လဝဒမီပိုတော်သူစီကိုဝဒ drone ဒေါ်တဒုဝဲနေတေဝဒပယောတုတိတဖနေတဲ့တီဝဒအာမာဒေါ်ဖဲလာထောခေါ်တော့မဟာတနီနေ <coughs> ကောသူလေတကပါအဝဲလူဝဒပယောတုတိတဖနော်ဒေါ်ခေဝဒပယောတုလေကယူထောနော်တရဝါဘာသာနာကီတေဝဒပယောတုလေဥတိအကယေချီနေတမပိုထွဲဒီသောဒကောသူလီအတာခီထောဘာအခုတတနေယောကိုဝဒจำเป็นต้องปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดคอบโรเลปยอตุตเฮอาคาบาคูตาตอนนี้เลกญอตาทุเพลสุมุนโดตกปากกบาสุเวดาเตเตพลุพลุอัตาเรตาเกลนี่หรอจนกระทั่งทหารเมียนมาขาดเสบียงและยอมจำนนในที่สุดเลิกคิดว่านี้แต่ว่าไปยอตุติดพานี่นะอัตาอ้อเตกุยเวดาเลิกกุยเวดาดอบาฮิเวดาอาคาที่ลอเวดาตาเลิกยอตาทุเพลตุมุโดอจิบุนี่หรอดอเพชรนี่ไงลาทอคุยต่อเย่คิโรคิชิเย่นี่กญอตาทุเพลตุมุโดตุเกลุยตะกปะอเวปะพลาทเวดาอัตาปะตาสูปะกญอเอวิตาสูสูปะก็จ တဲ့ဖိုတိတဖာလောဝဒလတီချကောချနော်ယူတော့ပယောကောချတိတဖာတေဝဒการสู้รบเมื่อเร็วๆนี้ที่ทีคีเทวดาตาดุลาปุกุยเพอโชอเคลเพทีคีนี่นอเลตนอตเรกันยอตาทุเพลสุมุโดบลีดเวตะกปานีအခုတတော်နေတေဝဒပဝေဒประสงค์จะแจ้งให้ประชาชนคนไทยทราบเกี่ยวกับการสู้รบด้วยอาวุธเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดเอ่อปดูที่ญาปปะพลากดากีนอตาดูตายาละเกทอตาเลลาเมทอคีตอเพอปุกิติพานี่ลอตากีเลปะพลาดาโตโคที่นี่เทวดาเลบลีดเว อ่าลาโอดาเลก็สุเลียตาเปปูเทวดาตาลอไว้นี่บาตาเฮโดสุวดาเลปยอตุเลตกทคุยกยาคุยชินุยลาปุกิลีขอบเลปยอตุเฮโดโซนี่ตาดุตายาติพาเกทอเวดาตาดอตาจีมุยหาพลติพาอ่าโอทอเวดาเลตาลอตบลูตอเนาะအခုတတော်နေတေဝဒပဝဒသုကီလူနော်ပနတ်ပပွားလေပကပမာနေကွီဝဒတီခီပယောသုကလလာဝဒလဘလီတဝဲအီဟက်ကီကဒါကီလဘစုပူနေလောပမေမာနေကီနေတေဝဒပတဘိတဘလေပွာကမလနော်လေကောခိပိအာအဂောကကေထောဝဒအသနေလောအဲကွယ်လဝဒเพื่อให้เกิดความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนทั้งในฝั่งเมียนมาและไทยเนาะปมีมาเนกีที่คีปยอตึกเลยนี่เนาะตามมุตาคือกูอุทเกวดาแล้วก็คีบีอปูนี่ลอวิบลในคีที่ที่นี่ เทวดาเลปนักปปว่า เนาะเลปกบ้าโอดอดูยาตาเรตาเกลดอปยออตุ เอส เอ ซี ติดไพ่ลอเนาะปมีตมาจานี่บาดูปมาทุเพลรกีปปว่ากลือปปว่ากำเลิติดพาตนี่บาอาโคตดอปกมาทุเพลรกีปปว่ากลือปปว่ากำเลิติดพาดอปกจีญอปนอกจาดเวปตาบุปตาตอดอปกมาทุเพลทอกวีปปว่ากลือติดพาตุตบาเกกุเลปยอสุตกีนี่ลอ เอาไว้ในคีที่ที่ดอเตอร์ที่ที่นี่แต่ว่าเรามีความกังวลอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชนของเราผู้สิกตตาบายุบาบอดุมาแต่ว่าเลอ่าปปากลุติภาอัตตาบิตาเบออวเลปวก็จอเตโพติภาอัตตาบิตาเบออวสิโกบัมนูโกตาเลแต่ว่าเพลามาสาทอนนุยโซคิโรคิชิเยอปุกุยนี่ปฏิบัติเลปยอตุปตุพุยนี่กะเฮสุทเวดาลอมิลาสุเวดานิวเคลียร์อรีบาแค่เลนี่มีอูอารีนี่ตะกยาตชีเมกะวัตดอสุเวดารัสเซียอาเทคโนโลยีติดผาအခုတတော့ခခိုင်နေတေဝဒတာလောလာသူတိဖကုထောဖာလောလကတေထောဝဒနျူကလ িয়ার လောမေအဂီပါနေလေတာလောခီတော့တုခုတော်နေလပကိုအာအခက်သာဝီဘလနေလာကတော်နေအာဘတဘကမေဝဒဖဲတနောတရေလက်ဒဝဲတကပါနေလော เออบุตาลตาดก็จอเตตเลเลลอเทวดาดอลุยที่ที่ตาปะพานีเทวดาเลยเราจึงประสงค์จะแจ้งให้สาธุชนไทยทราบว่าเปดอดุติญาปะก็จอเตโพติดพาเลเรากำลังพิจารณาอย่างจริงจังกับผลกระทบและผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากความตึงเครียดหนอปะเปที่นอภาปจอที่อเรกตลีเลตาดืออเวอีนี่ลาปุกุยไม่เกแล้วแกเราแต่ไม่เกนี่ก็บ้านโดบ้าทีหนอตาพี่เชกเกโทอัตตาก็บ้านโดบ้าทีบ้าผือหนอเลอเวดาจะเลยอาจจะเกิดขึ้นจากระหว่างเนาะเลตาดือตบลอใหญ่หมอเนาะตาบ้านโดบ้าทีตามันดูแต่เกโทอัตตาละคอและเราจะดำเนินการทั้งปวงเพื่อที่จะลดผลกระทบดังกล่าวต่อสาธารณชนไทยอาโคตาตอนนี้ปะกึเกลสอารีกเตอร์นอที่ตอนนี้ปะกหาเชตาบ้านดูบ้าที่เลก็จอเตตกปานี่หรอเอออาคอมยอนี่เดตาบ้านดูบ้าที่ตึตเกทอตาดอกก็จอเตตเรียวนี่นอปะกึเกลสมาแล้วอารีกเตอร์นี่หรอไม่ไม่เรื่องปากยอดูเป็นหนาวบัวไม่ไม่เรื่องไปยอดกับปาลืออย่าชมดาเลยปาระในนาจุหรอเนาะบ้าตาขาขาบ้าตาปือปือหรออาตุเวตกันหน้าคือบาเนาะวิบลากเตอร์ที่นี่ตาปะพลา กวยเวดาจิจาอี เทวดาเราเคยดำเนินชีวิตอย่างประสานและสอดคล้องกับประชาชนคนไทยทั้งในอดีตและปัจจุบันเทวดาเลปูโอหมูอ่าเลตาหนูเปนาเปลุตะเนาะดอปาก็จอเตโพเลอปุกุดอเลสกตนาริกไกนี่หรอและเราสัญญาว่าจะดำรงชีวิตด้วยความเคารพและรักใคร่ในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีกับประชาชนคนไทยต่อไปในอนาคตอาคตตอนนี้เพื่อหลอดตะปว่ากระเตอเนาะเทวดาเลปกูหมูเลตาอยู่ย่อปากเกลุตาดอปากก็จอเตอธิปกโพเนาะอ่าสุเมญาเนาะสุเมญานี่หรอวิบลนี่กวยไว้ได้เราขอยืนยันจุดยืนที่จะยึดมั่นหลักการความสัมพันธ์อย่างสงบและความร่วมมือกับประเทศไทยตลอดกาลเนาะปกูเซอร์เทอร์เลตายึดมั่นปกอูเซอร์เทอร์เลตาริโลมูโลเลตามือตาคือดอกว่าก็จอเตโพสุเมญาอาจุจุอาคานี่หรอดอลลาร์ก็เตเทวดาเราหวังว่าประชาชนคนไทยจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะดอกปนาเปอร์ตปวปวปมือลาตปวปวเลอ่าปวก็จอเตโพกันนาเปอร์ตาละอากเกทอตาติดพานี่หรอเอาไว้นี่ไม่ว่าตาปาพลาเยที่เนาะเลสุกิลุยตะกปะนี่หรอเอออาโคตาดอนนี่เดออ่าตาตะไคนี่เดเมเอาไว้ได้เอดอสีไว้ได้อะคอมยอจัเลดิเตบะบะตากวยติไพนี่บาสนากิดอดิเตเดกวยดอปาพลาไว้ได้ตัวนี่ดูอ่าเยกเลสเนาะเตเปียกตีโพโกโพติพาจะจานี่นี่หรอยช่วงตาละตาปาพลาไคอ่าเลปากยอกลอถึงต้องไปได้กูอยากตัวไหนชั่วโมงเนาะมีอุบาผือเตอเปลือนี่ยช่วงตายมีที่นี่บ้าผือเนาะตาราเราได้มีอุบาผือนี่เดยก เฮพาปยาเตกุติโกติพาตบลกดกเนาะไว้นี่เดมีวดาตาปะพาโลโลลเนาะสู ปวก็จอเตโพติพาวบะขดตาเรโลมุโลทิเชก็เชติพาลาเวียวาลาปุกุติพาเนาะตาดุตายาเลกเกทอมีมดุมตาติพาเนี่ยตื้อตบะดุบะที่ก็จอเตตเรียวเลกญอตกปะกกเลสเวดาอเวกเตนี่อ๋อโอเคเอาไว้นี่เดี๋ยวมีเวดาเนาะตาหูตาเกเลสุกินอรีลุยตกปะบาตาปะพลาวดาเลแนวหน้าอัตากซอนี่ลอปะพลาดิติญาติโพโกโพติพาเจเจลอ ดับเบิลยู.